สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับมีเรื่องเล่าในโบสถ์แห่งหนึ่งครับว่าโบสถ์แห่งหนึ่งเนี่ยมันมีทางลับหรือว่ามีทางเดินที่คนทั่วๆไปไม่รู้สมาชิกที่มาโบสถ์ไม่ประจำไม่รู้แต่บรรดาคนที่เคยเติบโตในโบสถ์และเขาเล่นกันในโบสถ์เขาจะสามารถแอบใช้ทางลับออกไปซื้อขนมและกลับมานมัสการโดยไม่มีใครเห็นมีวันอาทิตย์หนึ่งครับมีผู้สูงวัยคนหนึ่งซึ่งเติบโตและเล่นในโบสถ์มาตั้งแต่เด็กก็ใช้ทางลัดอันนี้ครับแต่ทางลัดนี้มีความจำกัดครับก็คือว่าถ้าหลบไม่ดีหรือในเวลาที่มีคนมองขึ้นมาก็จะเห็นนั่นคือสิ่งที่เป็นความเสี่ยงและในวันนั้นเองครับผู้สูงวัยท่านนั้นก็ถูกจับได้ครับเพราะว่าเมื่อมีเด็กคนหนึ่งมองขึ้นไปเห็นคุณลุงคนนี้เดินย่องอยู่ในมือก็มีขนมที่จะแอบไปซื้อมาข้างนอกเพื่อที่จะมากินในโบสถ์ครับเมื่อเด็กคนนี้ชี้ขึ้นไปข้างบนทางเดินตรงนั้นแล้วเรียกว่าคุณลุงคุณลุงทุกคนในโบสถ์ก็หันไปและท่านก็ถูกจับได้ว่าท่านแอบเดินออกไปนอกโบสถ์เพื่อที่จะซื้อน้ำซื้อขนมและแอบมากินในโบสถ์แม้ว่าเรื่องนี้จะดูตลกขบขันนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเมื่อคนคนหนึ่งซึ่งเกิดมาเล่นในโบสถ์เติบโตมาในโบสถ์มาเป็นผู้นำในโบสถ์กลับถูกจับได้ในพฤติกรรมแบบนี้และเขาคงคิดว่าไม่เป็นไรขณะที่สมาชิกพี่น้องผู้เชื่อกำลังร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์สรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์ผู้ทรงประทับอยู่เหนือเครูบสรรเสริญพระเจ้าที่เต็มบริบูรณ์ด้วยสง่าราศีซึ่งทรงความบริสุทธิ์ที่สุดและยากที่จะเข้าถึงพระองค์ได้หากไม่ได้เป็นการเชื้อเชิญจากพระองค์ให้เรานมัสการพระองค์แล้วท่านออกไปซื้อน้ำซื้อขนมมากินระหว่างการนมัสการพระเจ้าโดยสิ่งที่ขาดไปก็คือขาดความยำเกรงพระเจ้านี่คือขาดความยำเกรงขาดความเคารพขาดการถวายเกียรติพระเจ้าพี่น้องครับเราเคยได้ยินไหมครับว่าคนไทยเรานี่นะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราเกรงใจคนไกลตัวแต่ไม่ค่อยเกรงใจคนใกล้ตัว หลายครั้งทีเดียวเราถือเอาความใกล้ชิด ความสนิทสนมเป็นใบอนุญาตที่จะให้เราทำอะไรก็ได้ และเราก็ทำอย่างนั้นกับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสง่าราศีผู้ทรงประทับอยู่เหนือเครูบผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ทรงไว้ซึ่งฤทธานุภาพอำนาจอธิปไตยสูงสุดเราทำอย่างนี้กับพระองค์เหมือนกัน นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า และน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องครับเราอยู่ในซีรีส์ของกษัตริย์ดาวิดนะครับ ซึ่งกษัตริย์ดาวิดนั้นเขาตอบสนองต่อสง่าราศีต่อการนมัสการพระเจ้า ต่อความดีใจอย่างสุดๆที่มีต่อหีบพันธสัญญา ซึ่งเป็นบทเรียนให้กับเราในทุกวันนี้นะครับว่าเราจะต้องฟื้นฟูคริสตจักรที่เชื่อในพระคัมภีร์ และเชื่อว่าพระเจ้าทรงรักในเวลาเดียวกันต้องเชื่อว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ชอบธรรมและยุติธรรมด้วย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีอิทธิฤทธิ์ที่น่าเกรงขามที่สุด และยิ่งไปกว่านั้นหลายหลายคนนมัสการพระเจ้าอย่างออก ท่าทางโดยอาจจะมีท่าทีในใจที่ไม่ถูกต้องก็ได้ หรือบางคนนมัสการพระเจ้าอย่างสุดๆแต่ออกมาจากโบสถ์ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ชีวิตเหมือนเดิมในที่นี้ก็คือชีวิตที่ไม่มีพระเจ้าชีวิตที่ไม่เหมือนกับเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้า และนี่คือการทำลายสง่าราศีของพระเจ้า เสื่อมพระเกียรติของพระองค์ในชีวิตของเรา แน่นอนครับที่การประชุมหรือการนมัสการพระเจ้าในที่ประทับอันศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์ ซึ่งพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ ในคริสตจักรหลายๆแห่งนะครับ สามัคคีธรรมนั้นอบอุ่นเหลือเกิน อบอุ่นดีครับและคำสอนในพระคัมภีร์ก็ตรงกับพระคัมภีร์สัตย์ซื่อมากสำหรับผู้เทศนาผู้สอน และผู้คนก็จะเข้าออกจากการนมัสการหลายครั้งทีเดียวก็ถือสนิทถือความใกล้ชิด เข้าออกเดินไปเดินมา โดยที่ไม่สัมผัสถึงการประทับอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าเลย และนี่เป็นเรื่องง่ายนะครับที่จะตกอยู่ในโรคที่เรียกว่า วิญญาณศาสนา วิญญาณศาสนาก็คือการถือพิธีกรรมภายนอก โดยที่ท่าทีข้างในนั้นไม่ได้สอดคล้องกัน การดำเนินการนมัสการพระเจ้า โดยไม่ได้พบกับพระเจ้าครับแต่พบกับสิ่งอื่นแทน และนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้ พี่น้องครับในชีวิตของเรานะครับเราจะต้องเคารพต่อการทรงสถิตของพระเจ้า และ สามสี่ วันข้างหน้านี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียน หลักการที่เกิดจากพระวจนะของพระเจ้าในชีวิตของกษัตริย์ดาวิดครับ ดาวิดนำหีบพันธสัญญากลับมายังเยรูซาเล็มซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่หก พี่น้อง คงจะต้องไปอ่านก่อนนะครับเพื่อที่ผมเองจะได้ไม่ต้องอธิบายบริบทมากจนเกินไป ดาวิดทรงเป็นกษัตริย์มาเป็นเวลามากกว่าเจ็ดปีแล้ว ราชอาณาจักรซึ่งในตอนแรกถูกแบ่งแยกตอนนี้ด้วยการทรงนำของพระเจ้าด้วยพระพรที่พระเจ้าอวยพรดาวิดดาวิดก็สามารถที่จะ รวม รวมอาณาจักรที่ถูก แบ่งแยก มาอยู่เป็นอาณาจักรเดียวกันครับภายใต้การปกครองของท่านของพระองค์ ฉะนั้น ขณะที่ท่าน หรือกษัตริย์ดาวิดต้องการให้การนมัสการพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของชนชาติอิสราเอล พระองค์จึงเสนอให้นำหีบพันธสัญญา ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ของการนมัสการพระเจ้า โดยเดิมทีนั้นหีบพันธสัญญาอยู่ในเต็นท์นัดพบหรือ Tabernacle หรือพลับพลานั่นเอง พลับพลานี้พี่น้องครับเกิดในสมัยของโมเสสนะครับ พระเจ้าได้ทรงบัญชาให้โมเสสสร้างพลับพลา พลับพลานี้มีความหมายลึกซึ้ง ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ คำว่าพลับพลานี้ คือ tabernacles ซึ่งมีรากศัพท์ ที่แปลว่าพระเจ้าสถิตท่ามกลางคนของพระองค์พี่น้องครับพระเจ้าบัญชาโมเสสให้ สร้างพลับพลาเพื่อที่เป็นสัญลักษณ์ของการทรงสถิตของพระเจ้าเนื่องจากว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ พระองค์ไม่มีรูปร่างภายนอกทางกายภาพที่มนุษย์จะสัมผัสได้ในขณะที่พระเจ้าได้ทรงเป็นเช่นนี้มีลักษณะเช่นนี้พระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระองค์ได้ตระหนักและประจักษ์ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ก็คือการที่พระเจ้าบัญชาให้โมเสสสร้างพลับพลา พลับพลาคือเต็นท์นัดพบครับที่พระเจ้านัดพบกับโมเสส และเมื่อพระเจ้าเสด็จมาพบกับโมเสสประชากรของพระเจ้าก็จะทราบจะรู้ และประชากรของพระเจ้าก็จะนมัสการ พวกเขาจะทำการนมัสการพระเจ้า อย่างมีพิธีการ อย่างมีสภาวะของความยำเกรงพระเจ้าอย่างสุดๆและเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากครับ ที่พระธรรมพระกิตติคุณยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ พระคัมภีร์ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ได้บันทึกอย่างนี้ครับว่า และพระวาทะ ทรงบังเกิดเป็นเนื้อหนัง และทรงดำรงอยู่ท่ามกลางเรา เราได้เห็นสง่าราศีของพระองค์ สง่าราศี อันเนื่องจากพระบุตรองค์เดียว ของพระบิดา เต็มด้วยพระคุณและความจริง พี่น้องครับคำว่า สถิตอยู่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dwelt นะครับ dwelt ภาษากรีกใช้คำว่า skino ซึ่งดึงเรากลับไปสู่พระคัมภีร์เดิมครับ ในสมัยของโมเสส ในถิ่นทุรกันดาร คนอิสราเอลนั้นกำลังวนเวียนไปมาอยู่สี่สิบปี ซึ่งพระสง่าราศีของพระเจ้าได้ดำรงอยู่ท่ามกลางคนของพระองค์ ดำรงอยู่ที่ไหนครับดำรงอยู่ที่เต็นท์นัดพบซึ่งเคลื่อนที่ไปมาที่เราเรียกว่าพลับพลานั่นเอง พี่น้องครับ การทรงสถิตของพระเจ้าการทรงปรากฏของพระเจ้า อยู่ในพลับพลา และ หัวใจของพลับพลาก็คือหีบพันธสัญญาครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับพระเยซูพระองค์ทรงเป็น ผู้ที่ทรงไว้ซึ่งสง่าราศี ที่มาจากพระเจ้า และพระองค์ทรงเป็นพลับพลา สถิตอยู่ท่ามกลางเรา และนี่ครับคือสิ่งที่ ท่านอัครทูตยอห์นนั้นได้ให้เราเห็นถึงความจริงของการนมัสการพระเจ้าครับ การนมัสการพระเจ้าด้วยความยำเกรงการนมัสการพระเจ้าด้วยการถวายเกียรติการนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิต ชีวิตที่ถวายเกียรติชีวิตที่สำแดงออกถึงความยำเกรงพระเจ้าความเกรงกลัวพระเจ้าอย่างสุดๆและนี่คือสิ่งที่คริสเตียนเรา จำต้องตระหนักและระลึกไว้เสมอ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสถิตท่ามกลางประชากรของพระองค์สถิตท่ามกลางพวกข้าพงค์ทั้งหลายสถิตท่ามกลาง เราทั้งหลายสถิตในใจของเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรง เป็นพระเจ้าผู้ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย ผู้ทรงคืนพระชน ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพงหลายมีพระเจ้าผู้ทรงช่วยข้าพงหลายได้ ขออภัยโทษจากพระองค์ที่หลายครั้งทีเดียว ที่ชีวิตของพวกเรานั้นไม่ได้ถวายเกียรติพระเจ้าเท่าที่ควร ไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าขณะที่นมัสการพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรด ให้ความยำเกรงพระเจ้าแบบดาวิดได้เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและในวันต่อต่อไปข้าพงหลายจะเรียนรู้ถึงความยำเกรงพระเจ้าเช่นนั้นและเรียนรู้ถึงตัวอย่างของผู้ที่ไม่ยำเกรงพระเจ้าผู้ที่ทำต่อหีบพันธสัญญาทำให้หีบพันธสัญญานั้นกลายเป็นพระพรหรือทำให้กลายเป็นคำสาปแช่งหรือ สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาด้วยเถิดขอให้การทรงสถิตของพระองค์นั้นจะนำพระพรมาถึงชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายเมื่อข้าพงหลายยำเกรงพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นเมื่อข้าพงหลายนมัสการพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นเมื่อข้าพงหลายใช้ชีวิตในการถวายเกียรติพระองค์อย่างที่สมควร กราบทูลสิ่งเหล่านี้และฐานเผื่อมอบซึ่งกันและกันให้เหนือความรักพระคุณความรอด ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้ามองเห็นแสงแดด ตื่นโดยพระเมตตา ประทานลมพัดมา ให้หายใจ วันนี้ ข้ายังอยู่ พระองค์ไม่เคยหลับ อุ่นใจเมื่อได้รู้ ทุกวันทุกฤดูทรงคุ้มครองป้องกัน ไม่ห่างไกล ต่อให้ทุกอย่างรอบรอบตัวจะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไถ่ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่านานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหาย นำหน้าข้าไปทุกวัน พระหัตถ์ของพระองค์ จะทรงยึดข้าไว้ ทรงเป็นที่ลี้ภัยข้าพึ่งใน พระเจ้าผู้เมตตา ให้ข้าไม่เคยขาด ประทานทันเวลา ถ้อยคำพระสัญญา ข้ารู้ว่าจะเป็น จริงเสมอ ต่อให้ทุกอย่างรอบรอบตัวจะน่ากลัวสักแค่ไหน ข้าจะไว้ใจ พระผู้ไทยที่ไม่มี วันเปลี่ยนแปลงเพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระ สัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหาย เพราะว่าความรักพระองค์ มันคง เสมอไป ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ดำรง ไม่เสื่อมคลายข้าเชื่อในพระ สัญญา ไม่ว่า นานเท่าไร พระเมตตา และพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ข้าเชื่อในพระสัญญา ไม่ว่านานเท่าไร พระเมตตาและพระคุณไม่จางหายนำหน้าข้าไปทุกวัน ความรักพระองค์ไม่สิ้นสุด ความสัตย์ซื่อพระองค์มันคงอยู่ตลอดไป ข้าเชื่อวางใจพระองค์